พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารไปยังวัดพระพุทธบาทอำเภอพระพุทธบาทจังหวัดสระบุรีในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน โอกาสนี้เสด็จเข้าพระอุโบสถพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงรับผ้าไตรจากเจ้าพนักงานสุภรัตน์ทรงวางผ้าไตรเหนือพานแว่นฟ้าซึ่งตั้งอยู่หน้าอาสน์สงฆ์ใกล้เจ้าอาวาส จากนั้นถวายต้นไม้ทองต้นไม้เงินและธูปเทียนแพบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาประธานพระอุโบสถทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา เมื่อเจ้าหน้าที่กรมการศาสนากราบบังคมทูลรายงานจำนวนพระสงฆ์จบทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้าพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผินพระพักตร์สู่พระประธานทรงว่านโมตัสสะจบสามหนแล้วผินพระพักตร์สู่ที่ชุมนุมสงฆ์ กล่าวคำถวายผ้าพระกฐินทรงวางผ้าไตรไว้บนพานแว่นฟ้าทรงประเคนผ้าไตรและเทียนปาติโมกข์แด่พระสงฆ์รูปที่สอง เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีกฐินกรรมเสร็จแล้วและพระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินออกไปครองผ้าพระกฐินเสร็จกลับมานั่งยังอาสน์สงฆ์พร้อมแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมารถวายเครื่องบริวารพระกฐินแด่พระสงฆ์ผู้ครองผ้าพระกฐินจากนั้นทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก
วัดพระพุทธบาทเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกพิเศษชนิดราชวรมหาวิหารสร้างขึ้นเมื่อปี สองพั หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด ในสมัยสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมกรุงศรีอยุธยา พระอารามแบ่งออกเป็นสองเขตเพื่อความสะดวกในการดูแลรักษา คือเขตพุทธาวาสเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาท พระอุโบสถ และปูชนียสถานอื่นๆ ที่อยู่บนไหล่เขาตลอดลงมาถึงเชิงเขา ส่วนเขตสังฆาวาสเป็นที่จำพรรษาของพระสงฆ์และสามเณร ศาลาการประเรียนตั้งอยู่บริเวณพื้นดิน ติดกับเขตพุทธาวาส ทั้งสองเขตมีกำแพงล้อมรอบเป็นสัดส่วน มีถนนขั้นกลางระหว่างเขต ปัจจุบันมีพระธรรมปิฎกเป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์จำพรรษา สามสิบสาม รูป และสามเณรสี่รูปจากนั้นเสด็จออกจากพระอุโบสถ เสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมกุฏพันธนะเจดีย์ พระบรมสารีริกธาตุ ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูสิริวิบูลราชกุมาร ทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยสักการะ พระมงกุฎพันธนะเจดีย์ พระบรมสารีริกธาตุ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามกุฏวิทยามหาราช ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้าง และยกยอดพระมณฑปตกแต่งพระมณฑปใหญ่และพระมณฑปน้อยให้งดงาม รวมทั้งทรงเปลี่ยนแผ่นเงิน ปูพื้นเป็นเสื่อเงิน และบรรจุพระบรมสารีริกธาตุในพระมกุฏพันธนะเจดีย์
จากนั้นเสด็จเข้าพระมณฑปรอยพระพุทธบาททรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งสักการะรอยพระพุทธบาทซึ่งเชื่อกันว่าเป็นรอยพระพุทธบาทที่ประทับบนแผ่นหินเหนือเขาสุวรรณบรรพตด้วยเป็นรอยพระพุทธบาทตามลักษณะร้อยแปดประการสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างมณฑปชั่วคราวครอบรอยพระพุทธบาทไว้เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัสประกอบเครื่องยอดรูปปราสาทเจ็ดชั้นด้านนอกปิดทองประดับกระจกเป็นรูปเทพนมพุ่มเข้าบินซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์เปลี่ยนเครื่องยอดใหม่และเสด็จพระราชดำเนินมาทรงยกพระจุลมงกุฎสวมยอดพระมณฑปและสมโภชพระพุทธบาทเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินมาทรงยกพระจุลมงกุฎและสมโภชพระพุทธบาทอีกครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง การเสด็จพระราชดำเนินมาในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดพระพุทธบาทนับเป็นพระกฐินหลวงที่เสด็จพระราชดำเนินมาด้วยพระองค์เองเป็นครั้งแรกเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเช็กในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐเช็กซึ่งตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระท่านนายเบรต ปราเวล ประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐเช็กกรุงปรากในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐเช็กข้าพเจ้าขอส่งคำอำนวยพรและความปรารถนาดีเพื่อท่านประธานาธิบดีมีพระนามัยสมบูรณ์และประสบความสุขสวัสดีทั้งเพื่อความก้าวหน้ารุ่งเรืองของประเทศและประชาชนชาวเช็กในวาระที่สาธารณรัฐเช็กและประเทศไทยเฉลิมฉลองครบ ห้าสิบ ปีแห่งการเจริญสัมพันธไมตรีระหว่างกันในปีนี้ความสัมพันธ์ฉันมิตรและความร่วมมือระหว่างประเทศทั้งสองได้พัฒนาก้าวหน้าไปที่น่าพอใจ ทั้งด้านการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยวอันเป็นรากฐานของความร่วมมือระหว่างกันนั้นได้ขยายขอบเขตและเจริญงอกงามมาเป็นอย่างดีเราต่างมุ่งหวังถึงความเป็นหุ้นส่วนอันรุ่งเรืองในอนาคตยังได้ร่วมมือกันอย่างใกล้ชิดในด้านการศึกษาการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยวเทคโนโลยีอุตสาหกรรมการผลิตและนวัตกรรมข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าด้วยความมุ่งมั่นและการสนับสนุนกันเราจะประสบความสำเร็จและสรรสร้างประโยชน์สุขแก่ประเทศและประชาชนทั้งสองฝ่ายเป็นอเนกประการพระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณ์พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ เวลา เก้านาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสระปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นางรมิดาก้อนของผู้ก่อตั้งและประธานกรรมการบริษัท Travel Technology Service จำกัดและนายวิทย์สุเมธวานิชกรรมการผู้จัดการบริษัท Travel Technology Service จำกัดพร้อมคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินสมทบทุนมูลนิธิเทพรัตน์เวชชานุกูลในโอกาสที่บริษัทก่อตั้งครบ สามสิบ ปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศาสตราจารย์ไผ่ฉีลีอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งและกราบบังคมทูลเรื่องทิศทางและวิสัยทัศน์ของสถาบันและในโอกาสนี้นางชลิตาเลิศวินยูผู้อำนวยการบริหารฝ่ายความร่วมมือรัฐบาลไทยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบนาทีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดชูจิตธรรมารามอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาวัดชูจิตธรรมารามเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญตั้งอยู่ในมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกจวนอุฏฐายีมหาเถระทรงมีพระดำริให้เพิ่มโอกาสทางการศึกษาแก่พระสงฆ์และสามเณรเพื่อสร้างศาสนทายาทต่อพระพุทธศาสนาในพื้นที่ต่างๆครอบครัวชูจิตตารมจึงได้ถวายที่ดินต่อมามีผู้บริจาคเพิ่มเติมเพื่อตั้งเป็นสถานศึกษาของคณะสงฆ์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบหก เริ่มแรกใช้ชื่อว่าสภาการศึกษามหามกุฏราชวิทยาลัยสาขาวังน้อย ในปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ขอจัดตั้งเป็นวัดใช้ชื่อวัดชูจิตธรรมารามเพื่อเป็นเกียรติแก่ครอบครัวชูจิตตารมผู้ถวายที่ดินก่อตั้งครั้งแรก วัดชูจิตธรรมารามจึงเป็นทั้งพระอารามและสถานที่ศึกษาของพระสงฆ์สามเณรจากทั่วทุกภาคของประเทศเปิดสอนพระปริยัติธรรมแผนกนักธรรมบาลีแผนกสามัญในระดับมัธยมศึกษาและระดับอุดมศึกษาหลักสูตรศาสนศาสตร์บัณฑิต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เปิดสอนระดับบัณฑิตศึกษา หลักสูตรศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต ของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขต มหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัยเป็นรุ่นแรก และเปิดการศึกษาภาคสมทบ ระดับปริญญาโทสำหรับคฤหัสถ์ชายหญิง ในวันเสาร์และวันอาทิตย์ รวมทั้งเป็นศูนย์กลางการศึกษาค้นคว้าทางวิชาการชั้นสูง เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา ปัจจุบันมีพระราชวัชราภรณ์เป็นเจ้าอาวาส มีพระสงฆ์และสามเณรจำพรรษา และศึกษาเล่าเรียน หนึ่งร้อยหกสิบหก รูป ที่ผ่านมาได้รับการอุปถัมภ์ด้านภัตตาหาร อุปกรณ์การศึกษาจากมูลนิธิมหาวชิราลงกรณราชวิทยาลัย และพุทธศาสนิกชน ด้านการรักษาพยาบาลได้รับการอุปถัมภ์จากมูลนิธิสิรินธรด้วยดีเสมอมา
คณะบุคคลและประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีขอให้ทรงมีพระพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววัน ที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์สำนักพระราชวังเปิดให้คณะบุคคลจากหน่วยงานและองค์กรภาครัฐเอกชนและประชาชนลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีโดยวันนี้มีประชาชนและคณะบุคคลไปลงนามถวายพระพรขอให้ทรงมีพระพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงโดยเร็ววันพร้อมทั้งนำแจกันดอกไม้ไปถวายอาทิศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ทางของชาติทางทะเลสถาบันคุ้มครองเงินฝากและมูลนิธิส่งเสริมโอลิมปิกวิชาการและพัฒนามาตรฐานวิทยาศาสตร์ศึกษาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ทางนี้สำนักพระราชวังได้เปิดให้ลงนามถวายพระพรสามจุดคือที่ชั้นหนึ่งอาคารศูนย์การแพทย์มะเร็งวิทยาจุฬาภรณ์โรงพยาบาลจุฬาภรณ์อาคารสำนักงานชั้นหนึ่งจากพระตำหนักจักรีบงกชอำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีและห้องรับรองชั้นสองอาคารวิจัยเคมีสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ทุกวันตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที
ส่วนช่วงนี้ขอเชิญชมแหล่งท่องเที่ยว